สุผู้สุคนอยู่ทางบ้านนะคะ บ้านใกล้บ้านไกลต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าต่างประเทศ กำลังติดตามอยู่ในช่องยูทูบของเฮานะคะ สิเป็นยิ้มแล้วรวย แตงโมพารวย นัชชาพาโชค เสี่ยเอกพารวย น้องไอพารวย พร้อมกับเขียดบักแอแชร์แล้วรวยนะคะ มื้อนี้สิได้ฟังเสียงปู่อยู่นะคะเด้อ ค่ะ อดใจรอจักหน่อยค่ะ มื้อนี้เพิ่นว่าแม่ครูคำนวณได้ตัวใดนะคะ คำนวณนะคะ ให้เป็นแนวทางนะคะ หวยรัฐบาลไทย หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้นะคะ มา 6 กับมา 1 นะคะ มา 6 กับมา 1 ของเสี่ยจวนก็ว่ามา 6 นั่นแหละค่ะ พิจารณาเบิ่งค่ะ ผู้ใดฝันดีแด่นะคะ สำหรับแม่ครูหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้นะคะ มี 19 15 97 แล้วก็ 17 นะคะ ค่ะ รอฟังเสียงปู่ตาของเฮานะคะ ว่าเพิ่นสิให้แนวทางลูกหลานแนวใดนะคะ ตัวใดค่ะ หรือว่ามื้อนี้ก็บ่ทันแนะนำตัวนะคะ อาจารย์สมจิต บ่อทองนะคะ
ครับ ผมสมจิต บ่อทองครับ ร่วมรำถวาย
ค่ะ
ขอโชคขอลาภให้พี่ให้น้องนำ
ค่ะ
ให้เจ้าของนะ
<laughs> ได้นำกันนะคะ มื้อนี้อาจารย์สมจิต บ่อทอง เพิ่นก็มา เมื่อวานก็มา มื้อแลงก็สิไปนำกันนะคะ ที่บ้านโนนอุดมเนาะ โนนอุดม
อำเภอน้ำพอง
ค่ะ อำเภอน้ำพอง ตำบลกุดน้ำใส ค่ะ ทางบ้านป่าหำพุ้นละ บ้านเสี่ยบุญมาก แม่ประไพ ร้านโชคประไพนะคะ ค่ะ ไปพบพ้อกันอยู่พุ้นละค่ะ ด้านหน้าเวที เพิ่นเฮ็ดบุญบ้าน มื้อนี้ยากเบิดมื้อ เพราะเราก็บ่ได้มานะคะ
ช่วงแลงนั่นบ่ครับแม่ครู
ช่วงแลงค่ะ เริ่มตั้งแต่ทุ่ม 2 ทุ่มละไป จนฮอดตี 3 นะคะ ค่ะ ยิ้มเตรียมตัวโลดไปอยู่หน้าฮ้านรถยิ้มก็ได้ <laughs> ค่ะ
เอฟซีสิบ่แตกบ้านไปบ่เนาะ
ก็บ่แน่ ไปพบพ้อกันอยู่พุ้นนะคะ แต่เก่าแม่ครูไปก็ได้โชคเด้ แต่ว่าบ้านเลขที่ของพ่อหำนี่ก็คือ 307 นะคะ 307 อย่าลืมนะคะ 307 เฮาหมุนเล่นก็ได้นะคะ หยิบจับไว้ก็ดี บ้านเลขที่แม่ครูก็ 570 เนาะ อันนี้ 307 บัดนี้อาจารย์ได้ตัวใด ฝันเกี่ยวกับรถบ่นี่ <laughs> สีใส่รถแวบๆอยู่ รถแดงนะคะ
แดงปู่ตา รถแดงปู่ตา หรือว่าในร่างไหนคน
เพิ่นลากเอาโชคเอาหมานนะคะ เอาโชคเอาชัย เอาโชคเอาหมาน
2071
ค่ะ 2071 นะคะ ค่ะ 2071 นะคะ อย่าลืมม้าแดงปู่นะคะ เอาบัดนี้มาฟังรำถวายจักหน่อยนะคะ รำถวายปู่ก็คือ ปู่อนันตนาคราชนะคะ แล้วก็พร้อมกับรำไหว้ย่า แล้วก็ขอวอนปู่ขอหวยนะคะ จบสามกลอนจั่งแม่นกลอนรำของอาจารย์สมจิตนะคะ อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิงผ้าย่ำหอน ขอลำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง จากกล่าวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านานแสนนานก็บ่มีไผฮู้ มีแต่ตำนานเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาโค ผู้ที่ครองบาดาลเสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนิลคืออินแต่ง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นธูปเทียนดอกไม้บายศรีแต่งงามละหง ขอให้องค์นาโคเปิดทิศทางให้งามแจ้ง เอาเด้อคันว่าโยตอง โยตองใบตองปิวแหว่ง ลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยง เตรียมหมากไม้คารวะบูชาเป็นบายศรีพาขวัญให้พ่อนำคุณคำ โอว่าบายศรีคู่นี้วันทาพญานาคสัตตาคู่บารมี ขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมา ขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อ ขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคว้นใต้ตำบาดาล ขอให้ประทานพรลูกหลานไทยผู้ อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจาโอนอ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟงกายลูกขอลำถวายให้ปู่ฟังถึงคอ โอว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตตาคู่บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจมทำองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนไตตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยรวย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานวังอึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดีเมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจะโอนอ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทพไทยกายเทียบแฟงกายลูกขอรำถวายให้ปู่ฟังถึงคอ ค่ะ ผ่านไปนะคะ บวงสรวงปู่อนันตนาคราช วันนี้ผลงานก่อนลำก่อนที่สองแล้วค่ะ ขอพรองค์เจ้าย่าค่ะ เนี่ย เก้าเศียรของเขาแล้วค่ะ สร้างเพิ่งเสร็จนะคะ ที่วัดป่าสาสนุบลวราราม ผู้ใดอยากไปขอพรไปได้นะคะ อย่าลืมเก้าเจ็ดเด้อ ปู่ว่าอย่าลืมเก้าเจ็ดเด้อ <laughs> ปู่กระซิบอย่าลืมเก้าเจ็ด
เฮ็ดไปแย่แล้วจัง
แม่นหยังก่อสันพอ แม่นหยังก่อเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดอย่าหัวซักกันแล้วกัน <laughs> เก้าเจ็ดหกเจ็ดเนาะ พ.ศ. เก่า
โศกไปโศกมัน
บุญไผบุญมัน การสะสมสร้างมาบ่คือกันนะคะ ได้ยินแต่เอาบ่ได้ก็มีนะคะ ผู้ลางคนมันก็บ่แน่นอนเนาะค่ะ อันนี้อยู่ที่บุญสะสมสร้างของเฮาแต่ละคนบ่คือกันนะคะ ได้แต่ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ แม่นหยังเป็นหยัง ผู้ใดเป็นหยังบัด
ครับ มาติดตามฟังนะครับ ขอพรองค์เจ้า
ตำนานองค์นาคี ราชินีวังบาดาล เจ้านางผู้กล่าวขาน เป็นตำนานหลายพันปี เป็นตำนานหลายพันปี รูปโฉมอันงดงาม ผู้เปี่ยมล้ำด้วยบารมี สร้างเมืองสร้างความดี จนบัดนี้เป็นตำนาน จนบัดนี้เป็นตำนาน ลูกหลานได้มากราบไหว้ ขอรำถวายถวยไทยเทวี สะสมบารมี ลูกมาวันนี้ อยากมาขอพร ลูกมาวันนี้ อยากมาขอพร มาลัยกรพร้อมดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา อดีตหลังยังค้างคา ลูกขอบูชาปู่ย่าให้พร ลูกขอบูชาปู่ย่าให้พร กรรมใดที่ผูกจอง คนทางพ้องต้องขอขมา เมื่อนี้มาแล้วนา กราบวันทาปู่ย่าคำเมือง กราบวันทาปู่ย่าคำเมือง ลูกขอรำถวาย องค์เทพไทยทางวังบาดาล ช่วยทีมีปาฏิหาริย์ ให้ลูกหลานอยู่ซุ่มจินเย็น ให้ลูกหลานอยู่ซุ่มจินเย็น ตำนานเล่ากล่าวมา ลูกศรัทธาขอสร้างความดี ได้เห็นเพื่อเป็นสักขี ลูกหลานมีบุญได้มาเจอ ลูกหลานมีบุญได้มาเจอ ขอถวายพวงมาลา ขอบูชาองค์ย่าเทวี ด้วยบุญและบารมี ได้ทำบายศรีสักการะบูชา ได้ทำบายศรีสักการะบูชา องค์เจ้านางลูกขอวอนไหว้ ทำสิ่งใดขอให้รุ่งเรือง สมเป็นองค์นางสร้างเมือง ให้ลือเลืองด้วยบารมี ให้ลือเลืองด้วยบารมี ขอถวายพวงมาลา ขอบูชาองค์ย่าเทวี ด้วยบุญและบารมี ได้ทำบายศรีสักการะบูชา ได้ทำบายศรีสักการะบูชา องค์เจ้านางลูกขอวอนไหว้ ทำสิ่งใดขอให้รุ่งเรือง สมเป็นองค์นางสร้างเมือง ให้ลือเลืองด้วยบารมี ให้ลือเลืองด้วยบารมี ผ่านไปนะคะ รำบวงสรวงองค์เจ้าย่า หรือว่าขอพรองค์เจ้าย่า วันนี้มาฟังอีกก่อนนะคะ วอนปู่ขอหวย ต่อด้วย อดีตรักกุหลาบแดงนะคะ อดีตรักกุหลาบแดง พร้อมกับคาดสิเป็นครู